นี่แม่ นี่ผมโอนเงินให้แม่แล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมแม่ยังกินมาม่าอยู่อ่ะ
เชนก็แม่อยากกินนี่
แม่
อ้าวโชคว่าไงลูก
เอาเชน กลับมาแล้วเหรอ แม่ เอาเงินให้ผม2,000
อ๋อได้สิลูก รอแม่แป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวแม่ไปหยิบมาให้ลูก
พี่โชค แม่เราก็อายุมากแล้วอ่ะรายได้ก็ไม่มี พี่จะมาขอเงินแม่แบบนี้ตลอดไปไม่ได้นะครับ ผมว่าพี่รีบไปหางานทำดีกว่า หรือว่าจะให้ผมหาให้ก็ได้นะครับ
ได้สิ เอาที่ใกล้ๆบ้านนะ แล้วก็งานสบายๆหน่อย
อืม พอดีมีเพื่อนผมเขาดูแลไซต์งานก่อสร้างอยู่ที่นึงอ่ะ เดี๋ยวผมลองโทรหาเขาดูแล้วกัน
ฮะ ก่อสร้าง งานแบบนั้นอะทำงานเหนื่อยแทบตายเงินก็ได้นิดเดียวได้มาก็ไม่พอใช้หรอก ไม่เอา
เชนเชนลองไปถามเพื่อนดูซิ ว่าให้พี่โชคอ่ะคุมไซต์งานได้ไหม เราก็รู้อยู่ว่าพี่โชคไม่เคยลำบากอ่ะ งานก่อสร้างแบบนั้นน่ะพี่โชคจะทำได้เหรอ
นั่นสิแม่
แต่แม่ครับ ถ้าให้ไปคุมงานมันก็ต้องมีวุฒิการศึกษา แต่พี่โชคแม้แต่ม.3 ก็ยังเรียนไม่จบแล้วครับแม่ นี่แม่ นี่มันบัตรเงินเกษียณของแม่ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ เงินนิดหน่อยแค่เนี้ยให้พี่โชคเขาไปเถอะ
แม่ครับ แม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เงินเก็บแม่แม่ก็เอาไปให้พี่โชคหมด แม้แต่เงินเกษียณแม่แม่ก็ยังเอาไปให้เขา แม่ครับถ้าแม่ตามใจพี่โชคแบบนี้อีกหน่อยเขาจะเอาปัญญาที่ไหนไปหางานทำครับแม่
เชน แม่ก็เอาเงินให้คนในครอบครัว แม่ก็ไม่ได้เอาเงินไปให้คนนอกซะหน่อย
แม่ เงินที่แม่ให้ผมอ่ะมันไม่เสียเปล่าหรอก เพราะอีกหน่อยแม่แก่มา ผมจะเลี้ยงดูแลแม่เอง
นี่พี่โชค พี่กล้าพูดออกมาได้ไงเนี่ย ตัวพี่เองพี่ยังเลี้ยงดูตัวเองไม่รอดแล้วพี่จะไปเลี้ยงดูใครได้
แม่คะ เงินก้อนเนี้ย มันเป็นเงินที่หนูกับพี่เชน อุตส่าห์อดออมกันมาเพื่อให้แม่ใช้ ถ้าเกิดแม่เอาไปใช้เองอ่ะหนูจะไม่ว่าอะไรเลยนะคะแม่ แต่นี่แม่กลับเอามาให้พี่ แบบเนี้ยหนูไม่โอเคนะคะแม่
นี่ เธอเป็นคนนอก มายุ่งเรื่องในครอบครัวคนอื่นเขา อีกอย่าง ตอนนี้แม่ก็แก่แล้ว แม่จะเอาเงินเยอะแยะขนาดนั้นไปทำอะไร เพราะแกสองคนมีเงินมากไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่เอาให้แม่ใช้ล่ะ มากตัญญูไปหรือเปล่า
พวกผมอกตัญญูงั้นเหรอ หลายปีที่ผ่านมานี้ พวกผมออกไปทำงานข้างนอก ก็มีแต่พี่นี่แหละที่แบมือขอเงินแม่ มีสักครั้งไหมที่พี่มาดูแลแม่บ้าง นี่พี่ไม่ทำอะไร ยังมีหน้ามาพูดกับผมแบบนี้อีก
นี่แกอิจฉาพี่ใช่ไหม ที่แม่ รักพี่แค่คนเดียว
เชนโชค เราน่ะครอบครัวเดียวกันนะ ก็ต้องช่วยเหลือกันสิ อย่าให้คนนอกอ่ะ มามองว่าครอบครัวเราอ่ะเป็นตัวตลกเลย
แม่ครับ คนนอกงั้นเหรอ เบลเขาเป็นภรรยาผมนะครับ และเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นเงินที่ผมกับเบลช่วยกันหามา แม่พูดถูกนะครับ คนบ้านเดียวกันก็ต้องคอยช่วยเหลือกัน แต่พี่โชคเขาเคยช่วยเหลือผมบ้างไหมครับ และแม่ เคยเห็นใจผมบ้างไหมอ่ะ แม่ครับ ถ้าเงินที่ผมกับเบลช่วยกันเก็บออมมา มันทำให้แม่มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อันนี้ผมไม่ว่าอะไรนะครับแม่ แต่นี่แม่กลับเอาเงินที่ผมต้องกัดฟันอดออมมาแทบตาย มาให้กับคนที่วันๆไม่รู้จะทำอะไร นอนอย่างเดียว แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะแม่
เฮ้ย ในเมื่อมันเป็นเงินของแม่ แม่จะให้ใครนั่นมันก็เรื่องของแม่ ถ้าแกอยากได้เงินอ่ะ แกก็ขอกับแม่สิ
ใช่ ผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่เอาใจไม่เก่ง ไม่ได้หน้าด้านเหมือนพี่ แต่ผมขอถามเลยเถอะ นี่พี่ตั้งใจจะขอเงินแม่ไปตลอดชีวิตเลยหรือไง พี่ครับ อายุพี่ก็จะ40แล้วนะครับ พี่จะเป็นปิงคอยกอบแม่ ดูดเลือดดูดเนื้อแม่ไปถึงที่ไหนครับ พี่ครับ ผมเตือนพี่นะครับ ถ้าพี่ยังทำตัวแบบนี้อีกแล้วก็ ต่อให้แม่แข็งแรงแค่ไหน สักวันหนึ่งแม่ก็ต้องจากเราไป พี่หัดพึ่งตัวเองบ้างนะครับ ไปหาการหางานทำได้ละ แม่ครับ ผมเข้าใจนะครับ เด็กที่รู้จักคิดมีสัมมาคารวะ ยังไงซะ ผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้น แต่ก็ช่างเหอะ เพราะยังไง ผมก็เข้มแข็งที่จะพึ่งพาตัวเองได้ แต่แม่ครับ แม่ลองคิดดูนะครับ ลูกที่ไม่รู้จักตอบแทนแม่เลย แถมยังเพิ่มภาระให้แม่อีก ที่พี่เขาเป็นแบบนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแม่ ที่คอยตามใจเขามาโดยตลอด ลำเอียงรักพี่มากกว่าผม แม่จะให้ผมรู้สึกไงครับแม่